เปิดทำงานพร้อม Notebook ใหม่สุดเท่ที่พี่ที่ออฟฟิศต้องร้องว้าว กับโปรจุกๆ จากบัตร KTC กับแบรนด์ ASUS ที่ตอบโจทย์ทุก lifestyle การทำงาน กับรุ่นแรก ASUS Zenbook Duo Notebook ที่มี 2 จอในตัว เพิ่มความ Productive 2 เท่า มาพร้อมกับจอสัมผัส OLED ที่สามารถเขียนได้ด้วยปากกา คีย์บอร์ดสามารถแยกได้ พอมี 2 จอแบบนี้ก็ทำงานได้ง่ายขึ้น อีกรุ่นที่ว้าว กับ AI Notebook Zenbook A14 มาพร้อมกับ AI ของ Microsoft อย่าง Copilot Plus ใช้ Snapdragon เป็นโปรเซสเซอร์ ตัวเครื่องเบา น้ำหนักไม่ถึง 1 กิโล พกพาสะดวก แบตอึดข้ามวัน แต่ถ้างานที่ทำต้องใช้คอมแรงๆ และเวลาว่างขอเล่นเกมได้ด้วย ขอแนะนำ ROG Flow Z13 Gaming Tablet ที่แรงที่สุดในโลก
เกม
CPU และการ์ดจอตัวท็อปใหม่ล่าสุด รองรับระบบสัมผัสและปากกา ASUS Pen เป็นได้ทั้งแท็บเล็ตหรือ Notebook ตามความต้องการ หรือหากใครอยากได้ Notebook เน้นการทำงานต้อง ASUS VivoBook S14 ดีไซน์มินิมอลโดนใจ มาพร้อมกับสีชมพู Rose Gold แค่ถือเข้าออฟฟิศก็สวยสะดุดตา หน้าจอเป็น OLED พร้อมระบบปฏิบัติการที่ประมวลผล AI ได้ลื่นๆ สุดยอดผู้ช่วยทำงานในมือคุณ และที่สำคัญ Notebook ของ ASUS ทุกรุ่นยังมีประกัน on-site มีช่างมาซ่อมให้ถึงที่สะดวกสุดๆ พร้อมโปรโมชั่นบัตรเครดิต KTC และบัตรกดเงินสด KTC Proud ผ่อน 0%นานสูงสุด 10 เดือน ความคุ้มยังไม่หมดบัตรเครดิต KTC คุ้มที่ 1 รับเครดิตเงินคืนสูงสุด 28,000 บาท เมื่อผ่อนชำระตามกำหนด คุ้มที่ 2 แลกคะแนน KTC Forever รับเครดิตเงินคืนสูงสุด 20%ตั้งแต่ 1 เมษายนถึง 30 มิถุนายน 68